สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนออาหารไทยเลิศรสครับ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ แต่ก่อนรับชม กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย เตรียมของอกไก่ สับปะรด ซอสมะเขือเทศ แตงกวา พริกหนุ่ม หอมใหญ่ มะเขือเทศ ต้นหอมผักชี ล้างผัก แปรรูป แตงกวาหั่นท่อน ไก่หั่นชิ้น มะเขือเทศหั่นชิ้น หอมใหญ่ พริกหนุ่ม ต้นหอมหั่นท่อน ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน กระเทียมสับ เจียวให้กระเทียมหอม นำไก่ลงผัด พอสุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่สับปะรด ผัดไก่กับสับปะรด ให้คลุกเคล้ากัน เพราะเขาว่าสับปะรดในเนื้อสับปะรดเนี่ยจะมีสารชนิดหนึ่ง จะทำให้เนื้อนุ่ม ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเอนไซม์หรืออะไรสักอย่างนะครับ ถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยครับ ตอนนี้เราก็มาเติมน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศสามช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้ทั่วเพิ่มรสชาติด้วยนมสดหนึ่งช้อนชาชิมใส่แตงกวาก่อน ขอเพิ่มนมสดอีกหน่อย พอเข้าที่ก็ใส่ผักทั้งหมดเลย คลุกให้ทั่ว เสร็จแล้วครับ เป็นไงครับหน้าตาน่ารับประทานอยู่ ครับสุดท้ายท้ายสุดตามธรรมเนียมรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และขอขอบคุณที่กรุณารับชมคลิปกันจนใกล้จบ ถ้ามีความคิดเห็นหรือติชมอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันเข้ามานะครับ หรือจะแนะนำอยากชมเมนูอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาส่วนคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ